อำเภอยางชุมน้อย แดนคน ขยันหมั่นทำกินถิ่นหอมแดง แหล่งกระเทียมโทน นั่นคือคำขวัญของ สวัสดีครับ ผมนายวชิระแก้วพวง ลูกเสือมัคคุเทศก์ กศนอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษรหัส สามเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ด อำเภอยางชุมน้อย แดนคนขยันหมั่นทำกิน ถิ่นหอมแดง แหล่งกระเทียมโทน นั่นคือคำขวัญ ของอำเภอยางชุมน้อย นั่นเอง อำเภอยางชุมน้อย ทั้งหมดมีเจ็ดตำบล สินค้าที่มีชื่อ ชื่อเสียงคือ หอมแดงและกระเทียมกระเทียม มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือ หลวงพ่อโตวัดบ้านจอม ตำ ตำบลบึงบอน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ และขอและขอแนะนำร้านกาแฟสยาม ของอำเภอยางชุมน้อยด้วยนะครับ และขอแนะนำตัวเท่านี้ก่อนครับ บ๊ายบาย